ค่ะประกอบไปด้วยผ้าพื้นแล้วก็ผ้าลายเนาะผ้าพื้นนะคะ เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายเหมือนเสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ในทุกๆ อี พี ที่นุ่มใส่ที่เป็นผ้าพื้นแบบนี้นะคะ จะเป็นผ้ารุ่นนี้ทั้งหมดจะเป็นผ้ารุ่นนี้ทั้งหมดคือใส่ง่ายใส่สบายใส่สวยด้วยคุณลูกค้าค่ะ ที่นุ่มสวมใส่อยู่จะเป็นสีฟ้าราชินีนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมเนาะแขนกีบบัวแขนสั้นเนาะคุณลูกค้าจ๋ารับนะคะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ราคานะคะ ถ้าเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ลายแพรวาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนำไปส่งตัดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับผ้าถุงเสื้อกับกระโปรง หรือว่าเสื้อกับกางเกง หรือว่าจะไปตัดชุดเดรสชุดแสกตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เหมือนที่คุณลูกค้าเห็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าทอขีดยกดอกทอเครื่องนะคะ เป็นงานผ้าทอเครื่องทอแน่นทอดีมากๆ และที่สำคัญคือซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้าคะเวลาเราไปเราไปตัดนะ บอกว่าอัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าผ้าจะได้มีความแบบว่าใส่แบบ